โรงเรียนนาสีนวลวิทยา ตำบลนาคู อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม โรงเรียนแห่งการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง หนึ่ง ห้า แปด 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 เก้า ศูนย์ เก้า สี่ สอง หนึ่ง ห้า แปด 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 เก้า ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนเพื่อให้บุตรหลานของท่านมีคุณภาพในด้านวิชาการและด้านต่างๆ ตามวัยของนักเรียน โดยมีผู้บริหารคณะครูที่มีคุณภาพ มีผลงานเชิงประจักษ์จากการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่ง ดี และมีความสุขในการเรียนรู้ อย่าลืมเปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่โรงเรียนนาสีนวลวิทยา